หน่อยเบงหน่อยกลางไฟไม้
ตายตาย ตาย
อย่าลงกระเด้งอย่าลงกระเด้ง
ให้พี่เบรกให้
ไม่หมดแล้วปัดอีกรอบได้นะ
เอ้ยมันออกมาหมดบังเกอร์เลยนะมันออกมาหมดบังเกอร์เลยนะ
มันออกมาหมดเลยนะมันออกมาหมดเลยนะ
มันซ้ายเยอะ
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะซ้ายเยอะรับรับซ้ายหน่อยดิรับซ้ายหน่อยดิ
สายแตกสายแตกมันดัน
เอาขวาไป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 
มามา ขวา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 
เฮ้ยไม้ไม้ที่เซ็ตไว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 ้เพื่อน
โกโยโกโยโกโยโกเฮ้ยหลังหลังหลังมันอ้อมแล้วนะมันอ้อมมันอ้อมแล้วนะเพื่อนเราโดนลวงนะ
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยใครไม่ใช่เสร็จไว้
กูไปกลางไปกลางเล่นตรงเสียง ไปกลางเล่นกูเล่นตรงกูไปกลางไปกลาง
เพื่อนตาย
ไอ้เพื่อนตายจะส่ง
กูใส่เกาะที่อะไร
เฮ้ยดึงเพื่อนดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
ล้มล้มล้ม
เพื่อนเยอะๆรับเพื่อนเยอะๆใหญ่เพื่อนนอนรับเพื่อนเยอะ
เฮ้ยยิงมาหน่อยยิงมา
ได้ปานาโนอีกรอบได้ปานาโนอีกรอบได้ปานาโนอีกรอบได้
ล้มเยอะล้มเยอะ
ไม่ได้ปืนถือ
เฮ้ยมาเล่นตรงกูหน่อยมาเล่นตรงกูหน่อย
วนไปบ้านมันเชื่อพี่
มันเล่นตรงมันเล่นตรงกลางนี้พี่มันเล่นตรงกลางนี้
เพื่อนมาหน่อยเพื่อนเพื่อนโดนไปเอาพี่ดูหน่อย
หน่อยเบงหน่อยกลางไฟไม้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 ขึ้นมาหน่อยไม้ที่เสร็จไว้
ตีได้ถือศพเล่นได้ป่ะถือศพเล่นเลยถือศพเล่น
เพื่อนมาหน่อยใหญ่เพื่อนโดนสาย
เฮ้ยมึงระวังโดนลวงนะ
ไหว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 กลางไฟไหว
ไหวไหวไหว
เอาศพไปเสาแดงเอาศพไปเสาแดงเอาเอาศพไปฝั่งเสาแดง
ฝั่งฝั่งฝั่งละแดงเพื่อน
มาเออตีได้ดิ
เฮ้ยฮะทำไมกูตายอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ อะไรกูโดนอะไรอ่ะทำไมกูโดนแทงทีเดียวตายอ่ะ มึงไม่ปัดเกาะอะไรปัดไปแล้ว มีดไฟคือยังไงวะไม่เข้าใจวะไอ้เหี้ยงงวะมีมีดไฟคืออะไรวะ คือมันแทงทะลุเกาะโอ้ยสัตว์เอ้ยแทงทะลุเกาะ นั่นมันเกาะนาโน อ้าว กูก็นึกว่า <laughs> ใช่เหรอ ผมนึกว่าเกาะเกาะธรรมดาไอ้เกาะนาโนก็รวมไปอยู่เกาะธรรมดาไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่ทำไมตัวกูบางจังวะอะไรวะเนี่ย กูเลี้ยงเกาะอยู่นะไอ้เหี้ยมันเกาะนาโนจะหลุด เอ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน นาโนมันไกลแค่อ๋อนาโนมันไกลแค่ปืนโอ้ยเฮีย มาไอสัตว์กูเข้าใจละ กูจะรั่ว กูก็ใส่ไปเถอะ
เติมกลางหน่อยเติมกลางหน่อย
ไม่เติมตรงกลางหน่อยเติมตรงกลางหน่อย
และไหนเกาะกูวะ
ไอ้ปืนหาป๊อปเล่นหน่อยได้ป่ะ
ไอ้ไหวเขาเหลือแค่โซนปืนเขาแล้วตรงฝั่งบ้านเขาเขาอ้อมนะเขาอ้อมซ้ายนะ
เกาะกูอันไหนเนี่ยคนดู
ตรงตรงหอมาล้มเยอะตรงหอมาล้มเยอะ
กูไม่มีเกาะนะ
ยิงกดหัวแดงให้หน่อยยิงกดหัวแดงให้หน่อยพี่กูได้พี่กูได้ยิงกดตรงใกล้
มึงรับหน่อย
ดีมาเพื่อนดี
วนกลับมารับกลับมารับตีดีไปเปล่าวนกลับมารับ
ถือปืน
เออ
ไว้หน่อยพี่กุต้า
ไหวไหวกดให้หน่อยกดซ้ายจบเลยจบจบเลยไม้ถึง
ไอ้กูซ้ำอยู่กูซ้ำอยู่
ไม้ถึงไม้ถึงซ้ำฟรี
ตายมันเด้งศพเลยใช่ไหม
เฮ้ยกำลัง
ปืนตายปืนตาย
เบรกหน่อยเบรกหน่อยตัวชิด
เอ้ยเออมันจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ลงไปลงไปเพื่อนหน่อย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 
สายสุดสายสุดสายสุดจะหมดแล้วสายสุดจะหมดแล้ว
เบอร์การที่
ลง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 ให้ผมให้เฮ้ยกดคาดิกดคาดิกดน้อยอ่ะกดคาเออกูกดให้กูกดกูกดให้
ตายตายตาย
วอลเล่นวอลเล่นกดให้เพื่อนนะวอลเล่น
กดให้หน่อยกดให้
กดให้ดิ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 
ไม่นัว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 
เป็นปืนดิถือตัวเป็น
ไอ้สามไม่สาม
เพื่อน
เฮ้ยไอ้กูขอถ่ายรอบได้ปะเกาะนาโนมันมันมันไม่ใช่เกาะธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่
อืมกูว่าละตัวกูอย่างบางเลย
ฟ้ามันเป็นฟ้าฟ้าใหญ่ๆ
เอาตัวมาตรงกลางเอาตัวมาตรงกลางเอาตัวมาปล่อยตรงกลาง
อ๋อไอ้ที่นี่คือเกาะใช่ไหม
เลยเลยเลย
เจนคนละเจน เออเบบลันดิเพื่อน
ก่อนมันจะบีบมานะถ้ามันบีบมาอาวุธมาชนตรงกลางให้นะโอเคนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
หนึ่งสองไปไปไปอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
ไอ้ยมันล้มนะซ้ายล้มนะ
ไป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 
วิ่งเอาพ็อปวิ่งวิ่งให้มันหลุดจากพ็อปฟรีเลย
ยิงไปวิ่งไปวิ่งไป
แดงเก่งแดงเก่งแดงไอ้เก่งแดงเจ็บเก่งแดงเจ็บ
พาบ่อยมาเข้าช่วยพาบ่อยมาเข้าช่วย
ไปเข้าไปตรงอาพา
คนนี้คนนี้อาวุธวิ่งไปวิ่งไปเล่นตรงอาพา
ตรงอาพาดเข้าไปตรงอาพาด
ถมถม
ใช้ดาวกูล้วนเลยโหลเล่นเลยครับ
โอ้โหเพื่อนตีกูโอ้พระเจ้าไอ้เหี้ย
เพื่อนไปชุบหน่อยกับสอง
เออโหลโหลยิงหน่อยยิงหน่อยชุบอยู่กลางไฟอ่ะยิงยิงให้เพื่อนชุบหน่อยยิงให้เพื่อนชุบหน่อยยิงยิงเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนล้มเยอะเพื่อนล้มเยอะ
ดันดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยดึงเพื่อนหน่อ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 ยเฮ้ยดึงศพมาไปหน่อย
ไอ้ชุบเพื่อนในชุบเพื่อนในชุบเพื่อนใน
เดินมาแล้วเอาพ็อปมันเอาพ็อปมันให้ได้เอา
มันเปลี่ยนมีดนะพี่พี่
พับเย็นพับเย็นพับ
ไปไป
เปลี่ยนอาวุธสองคนเลย
ไป
ไ
ไอเสือโบ
เยอะมากตายเยอะมาก
ตัวแลมโบโดนไปสามเมตร
บีบไว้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 บนหน่อยขวาบนหน่อยต้องการคนเล่นเหมือนกัน
ขวาขวาหน้าน้องหมดแล้วขวาหน้าน้อง
เอาตรงไหนที่ตรงกลางอ่ะ
ขวาน้องหมดขวาน้องหมดพี่ด้านขวาไปด้านขวาไปขวาน้องหมดหมดเลยมันหนีหมดแล้วมันหนีหมดแล้ว
ยิงพังเลย
ดึงศพมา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 
มันมาดึงศพไปหน่อย
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ศพไปหน่อยมันจะถึงศพ
เย็นเย็นขวาจะหมดแล้วเย็น
เฮ้ยมึงฟังเอ้ยฟังรับหลังให้หน่อยดิ
ชุบหน่อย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 
เฮ้ยมึงมึงดึงศพ
มาหน่อยสาวสาวตรงกลางจะหมดแล้วนะ
ไปแล้วมึงมึงตีมาเลย
หัวท้อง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 หัวจะลงแล้วพี่หัวท้องหัวท้อง
ไอ้ไอ้มึงกดตรงกลางสามสี่คนเนี่ยป่ะ
เอ้ยเอาแลกแลกแลกคุณตรงบ้านเราหน่อยดิ
ให้หน่อยดิ
หัวแลกคุณจะหัวแลกคุณหัวแลกคุณ
ยิงดิยิงดิ
ด้านหนึ่งยิงเลี้ยงให้หน่อย
หัวเด็ก
ตายหัวดำตาย
ปืนตาย
ไม่ทำไม่ทำไม่ตายแล้วตายแล้ว
ชนะแล้วชนะแล้วชนะ
มันชุบชุบได้
เฮ้ยเอาศพออกด้วยให้ศพ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยไล่ปิด
ตายยังนี่ตายยัง
รีซี่พี่รีซี่ซ้ำเลย
ตัวชุบยิงเบิร์ดนาโนไปเลยเออสวย
กลัวกลัวเพื่อนเรายิงกูเนี่ย
เฮ้ยตรงกูเยอะตรงกูเยอะตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน
หัวหัวเด็กมีนาโนอยู่หัวเด็กมีนาโนอยู่
โคตรแรงอ่ะ
โอ้กูตาย
ใครตายอ่ะ
ใครถีบ
ใครตายอ่ะเฮียชุบเพื่อนหน่อยเฮียใครตายอ่ะใครวะแหนมพี่ขอสามแหนม
มันมีชุบออด้วยเหรอวะชุบออคืออะไรชุบหมดเหรอ
เอาเลยงั้นก้าวกันไปเลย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 ตาย
มันล้อมมาส่งมาล้อม
เชียร์ศูนย์จะยิงโดนเพื่อนเพื่อนมีนาโนเพื่อนมีนาโนเพื่อนมีนาโน
ขอระบังหมดแล้ว
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เล่นเล่นแบบโนปืนรอบนึงได้ไหมเฮียไม่ได้เล่นเลยว่ะ
กี่ตะเสียฮะ
ป้าไปป้ายเลยไปป้าไปนี้รอบนี้
ไอ้หลุยนาโนกูยังไม่หมดตัวหนึ่งเลยเฮียยังไม่ได้ปัดอีกตัวหนึ่งเลย
ไปดิมามามาเสือไอ้เสือเร็วไอ้เหลือไอ้เสือ
ข้าได้อยู่สองมา
กักขวานะกักขวาเบสพาเพื่อนกักเบส
ขวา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 มาขวา
ข้าได้อยู่สองมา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 
ศพถือมาถือมา
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ศพเพื่อน
เพื่อนหายชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
เนินศพเนินหัวขาวศพมา
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เก้าเก้ามันตายเยอะมันตายเยอะมากแต่ต้องเอาเพื่อนด้วยมันตายเยอะ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
หน่อยไปกลาง
อย่าลงกระเด้งอย่าลงกระเด้ง
ช่วยอุ้มหน่อยช่วยหน่อยดิหลังบ้านอ่ะ
ตีอุ้มเลยเว้ย
หลังบ้านก็อยู่นะ
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
ดึงศพมาตรงกลางหน่อยดึงศพกลางกลางหน่อยดึงศพมาดึงศพมาหน่อย
หน่อย
โกโกชุบเพื่อนหน่อยวอวอเหลือสิบวอเหลือสิบโกชุบเพื่อน
น้อยมากเพื่อน
วอขึ้นมาสี่สิบ
หลอกหลอกจัด
ไปดูบ้านด้วยดูบ้าน
สิบวอห้าสิบ
เอ้ยวอห้าสิบ
โอ้โหยี่ห้าโอ้โห
กลางเลยอย่าอย่าถือถุงเล่นดิ
เอ้โกชุบเพื่อนหน่อยวอเหลือสี่คนชุบเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเติมกลางหน่อย
โกชุบเพื่อนหน่อย
ยืนยืนในบูหน่อยยืน
ตาย
ตายชุบ
ศพออกจากรถดิ
โอ้
เฮ้ยอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
มีแต่เพื่อนเท่านั้นแหละหยุดกูได้อะตอนเนี้ย
บ้าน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 
เพื่อนชุบเพื่อนโค้ดวอเหลือสิบ
โอ้เหลือสิบ
มีมีขอมีดหน่อยขอมีดไฟหน่อยเอาเทละหน่อยมีดไฟขอ
อุ้มหน่อยครับอุ้มเอาหน่อยอุ้มเอาหน่อย
ลุกมีดไฟลุกมีดไฟ
เอาหน่อยครับอุ้มเอาหน่อย
สองรอบอะ
วอเหลือสิบคนแล้วโกโกชุบเพื่อนหน่อยจังหวะนี้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูมันต้องทำอะไรโง่ๆกูเห็นนะฮะเอ้ย
ไฟมันไล่กันแทงกู
เอ้ยเอาศพ
เขาโดนไฟ
ไปรวมให้เขาหน่อยเด็ดแต่ตรงกลุ่มๆอ่ะรถบ้านเลย
ไอพี่ชุบแล้วชุบแล้วหัวดำ
ก็ได้หมอจะได้เอาไง
วอลเหลือสิบไอ้เหี้ย จะหลุด แม่งยังไม่ลงยี่สิบห้าเลยมั้งน่ะ
เปิดนะพี่เขาจะเปิดนะ
แต่ถ้าเขาเขา
สิบแปดเริ่มสิบแปดเริ่มสิบแปดเริ่มรอมันตีก่อนรอมันตีรอมันตีรอมันตีรอรอมันตีรอมันตี หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเอ้ยหนึ่งนาที
พี่เขือใจเย็นพี่เขือใจเย็นพี่พี่เขือใจเย็นพี่พี่เขือ
เวลาไม่ตรงเวลาไม่ตรง
ชนเลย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  กลับเหมือนเดิมกลับเหมือนเดิมอุ้มศพมาด้วยอย่าอย่าอย่าห่วงเล่น
ดึงศพดึงศพ
ดึงมาดึงมาสวยดึงมาอีกเฮ้ยศพตรงกลางเยอะ
เต็มเลย
อย่าห่วงเล่นดิ อุ้มมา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 
เยอะส่งมาส่งมาส่งมา
เย็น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 ศพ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 
มาขวาศพมาขวา
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
เฮ้ยศพมันเยอะตายเยอะมากเลยแค่ดึงมาให้เพื่อนหน่อยดิหลังบ้านได้เล่นง่ายดึงให้เพื่อนหน่อยเสียลาหน่อย
สวยดึงสวย
หน่อยใครกลางไฟลื้อเลย
ผมลากให้อีกอ่ะ
มามามาตายเยอะมากกลางไฟครับ
จัก คิงวอลลี่แล้วเดี๋ยวนี้รอยเฮียอะไรดังไปกิ่งไอ้เฮีย ฮัลโหลครับคนดูอยากดูไม้หนึ่ง เอ็ม พี เค โยกปะแบบ ลำอะไรเงี้ย ไม้หนึ่ง เอ็ม พี เค โยกนะโยกโหดอะตัวเนี้ย อะไรวะกูยังไม่ทันได้ตีเลยแม่งชนะอีกแล้วไอ้เหี้ยโหด
เครื่องมันแรงจัดเลย
ห่วยแต่เขือชลบุรีเฮีย
พี่เขือโหดจัดผมเห็นพี่เปิดเปิดไปไม่โดนด้วย
ไอ้ไฟต่อไปนี่คือปืนนะใช่ไหม
ปืนปืน
โคตรเหลือน่ะไอ้เหี้ยโคตรเหลือ
ปืนนะไฟนี้
โอเลยกูหนึ่งนาทีสิบเก้า
บอกเขาไม้สักไฟได้ไหมแบบยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะยังชุบเพื่อนไม่หมดแล้ว
สาดไปเลยก็ได้นะ
ตีไม้ไม้ไปชนหน่อยดิเอ้ย
มามาเดี๋ยว
หัวฟ้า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 นาโนหมด
กูหน่อยตามตามกูหน่อยตามกูหน่อยเพื่อนตามกูหน่อย
ถือมีดผู้หญิงถือมีดระวังนะ
หัวเขียวเจ็บนะหัวเขียวเจ็บนะหัวเขียวตรงกลางเห็นปะ เจ็บนะ
ไอ้หัวเขียวหัวเขียวเล่นหัวเขียว ไอ้หัวเขียวหัวเขียวนาโนแตกหัวเขียวนะ
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไว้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 ขวาไกลไว้
ไปกลางไฟล้มล้ม
ไปบ้านขวาไกล
มันรู้สึกเพื่อนพี่จะลงแล้วจะหมดแล้ว
จะหมดหมดมันจะหมดหมดมันจะหมด
พี่กูตาอ้อมไกลพี่กูตาด้านหลังด้านหลัง
มีได้นะพี่เบรกมีได้นะเบรกมีได้เบรกมีได้นะ
พี่หมวกชมพูหมวกชมพูหมวกชมพู
ก่อนก่อนนะนุกเบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อย
เราเราทำไม
แตกคมแล้ว แตกแตกแตกล้มแตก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 
ล้มเลยล้มเลยล้ม
โอ้ย
ไปืนถือศพจะบ้าพี่ปืนถือศพได้ไหมตรงกลางมันตายเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
ไฟไม่เห็นป่ะจะแตกแล้วนะหัวแดงกลางไฟ
ไอ้คนเล่น
โอ้
เอาศพถือถือศพเป็น
ขวายหน่อยยิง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 ขวายหน่อยสวยสวยจะทำให้
อย่านะ
ไทยเอา
ทองตรงกลางดิหัวทองข้างหลังไป
จะแตกหมดแล้วจะ
เฮ้ยมาไปหัวม่วงหัวม่วงไปหัวม่วงหัวม่วงล้มล้มล้มเอาเพื่อน
แตกแตกหัวแดงแตก แตกแตก
ได้ศพดิ สองใต้สอง
เอาอีกศพเอาอีกคนได้ไหมพี่เบส
เฮ้ยกันกูหน่อยดิซ้ายมือเฮ้ยยิงให้หน่อยดิเฮ้ยโหลยิงให้หน่อยดิซ้ายมือผมพวกน่ะ
ขวาขวาสัตว์
เฮ้ยยิงให้กูหน่อยเอ้ย
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
โอ้ไอควายเอ้ย ไอเหี้ยอะไรวะแม่งกูโดนยิงเป็น เอ็ม สิบหก เลยเหี้ย เนี่ยแต่ปืนแม่งยิงรัวมากเลยยิงอย่างมันอะ ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะเล่นอุ้มเขาเล่นกันอย่างเงี้ย โอ้ ดูแม่งยิงเนี่ย มีรัวกว่านี้อีกเหรอ
หมดแล้วปะเอาหมดละ
ไอ้เหี้ย
ใครวะไอ้เหี้ยหัวดำตามไอ้นัดเหรอวะไอ้เหี้ยมันอยู่ขวายืนยิง
กูมองไม่ได้มองนะไอ้เหี้ยกำลังอยู่เว้ยไอ้เหี้ย ซ้ายอยู่ไอ้เหี้ยไม่เห็นเว้ย
ไม่เชื่อ
ไอ้มันเดินแล้ว
มาแล้วยิงเลย
ยิงมาแล้วนี่ยิงยังอ่ะ
เตรียมเตรียมเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เหมือนเดิมเหมือนเขาเล่นแล้วไอ้เหี้ย
โฟกัสโฟกัสโฟกัสตัวโฟกัส
ตรงกลาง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 กระเป๋าอะกระเป๋าอะ
ชนหน่อยชนหน่อย
ขวาขวาลงไกลสามขวาไกลสาม
หัวเขียวหัวเขียว
เพื่อนตายเพื่อนตายจะไล่เราออกพร้อม
ไปละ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 ไป
หัวเขียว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 
ตีเพื่อนตี
เขียวจะแตกหัวเขียวจะแตกหัวเขียวจะแตกหัวเขียวจะแตก
ผมม่วง
ผู้หญิงผู้หญิงแตกผู้หญิงแตกโดนหัวโดน
ดึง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 
หน้าสุดนะหน้าสุดนะหน้าสุดนะหน้าสุดหน้าสุดสามเมตร
ระวังไอ้เหี้ย
กูจะไปเอาเพื่อนนะ
ขวาไกลดันมาขวาไกลดันมาขวาไกลดันมาขวาไกลดัน
เอาเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนอีกดึงเพื่อนอีก
เฮ้ยมึงมาดึงเพื่อนหน่อยมาดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
แล้วส้มแล้วส้ม
โอ้กูโดนยิงอีกแล้ว
แล้วแดงแล้วแดง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยใหญ่เพื่อนหน่อย
เอาศพเชียร์มาหน่อยเด็ดเลย
ศพไปฝั่งซ้ายเอาศพไปโกดังฝั่งซ้ายเลย
ลมแล้วลมแล้ว
ตัวไกลหลัง
เอาศพไปฝั่งซ้ายเอาศพไปฝั่งซ้ายหลัง
มามามาเล่นหน่อยเล่นหน่อยบนบนปืนระวังปืนระวัง
แก้ขวายหน่อยดิแก้ขวายหน่อยเดี๋ยวไปทำให้เพื่อน
ไอเอวเอวหัวท้องสามเมตรหัวท้องสามเมตรหัวท้องสี่เมตร
ขวาเจ็บนะ
เฮ้ยดัน
ตรงฮอ
มาหน่อยดิไปกลางอ่ะไปกลางหายแล้วเนี่ย
ห้าเมตรหัวท้องห้าเมตรแล้ว
ทองจะแตกหัวทองจะแตก
ทองจะแตกจริงหัวท้องจะแตกจริง
กดนั่นแหละกดกดไว้กดไว้
ถ้าได้ดึงศพเอาศพออกมาจากรถดิ
ถือถือถือ
ปืนปืนจะแตกนะ
ปืนตรงฮอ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 
ต้องฮอหน่อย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 ต้องฮอ
เฮ้ยยิงยิงหลังให้หน่อยดิเฮ้ยยิงหลังให้หน่อยดิยิงหลังให้หน่อยดิเฮ้ยยิงยิงให้หน่อยหลังรถอ่ะ
หลังฮอเนี่ยกดหลังฮอ
โอ้กูโดนสิงไอ้แค่พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยมันมีนาโนแบบเยอะกว่านี้ปะวะไอ้เหี้ยแม่งโดนยิงกี่เม็ดวะเนี่ยสิบเม็ดเหรอ คุณเลยวะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยคน ของบ้านเราอ่ะ ปืนปืนปืนกดให้หน่อย เก้าสิบ
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน ล้มยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ให้พี่เบ่งให้พี่เบ่งให้รับรองว่าไหวรับรองว่าไหว
เขาอย่างน่ารักอ่ะ
โลม โลม
พี่เหมือนอาอาอะไร
อย่ามาพี่อย่ามาอย่ามา อย่ามาได้ไหมอย่ามาขอเอาขอไปเลยตรงนี้อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเลซี่ยิง
อย่ายิงอย่ายิงเอา
ชื่ออย่างนะ
ไม่เอา
น่ารักจังอ่ะ
เพื่อนตาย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 
ชื่อเนฟ
อ้าว
อ้าวขอโทษ
ยังไม่หมดนะมันอยู่บ้าน
หินผาแข่งกันดันหินผา
ตัวดิ
ไอ้ทีมไม่ไหนทีมไม่ไหน
เฮ้ยเหี้ยอะไรขึ้นอ่ะ
ชุบอยู่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงไปชุบฝั่งนู้นกูเห็นนะ
เอาก่อน
เคลียร์ดิ
พี่ก่อนรอพี่ก่อนรอไม่ต้องรีบ ไอ้ยังหลุดเลยพี่แป๊ะ
พี่แป๊ะสนุกว่าพี่แป๊ะ
มีหวานใจยัง
ไอ้ตัวนึงพี่จะ
เฮ้ยมาคุยดิฝั่งนี้เนี่ย
เย็นเย็นเย็นไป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 เย็น
เอาซ้ำหน่อย
เรียกกูซ้ำตัวละไม้อ่ะ
มีหวานใจยังเขา
กูเห็นไม่กูเห็นมึงซ้ำอยู่ไอ้ยี่อย่างคมอ่ะ
ใส่เพื่อน
เย็ดเย็ดเย็ด
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เอ้ยหน้าฮอหน้าฮอ
ยิงแล้วยิงแล้วยิง
ล้มกูล้มฮะใครยิงกู
คอคอคอ
ตาย
เฮ้ยทำไมกูล้มไม่หยุดเลยวะ
ทำโหดมาก
มีหวานใจยังก็ว่าอย่างมึง เอาตะลอ
ไป
อุ้ยยี่เรือสอง
พี่ลิดพี่ลิดพี่ลิดมานี่ดินี่นี่พี่ลิดพี่ลิดข้างหลัง
เออกูรู้อยู่รู้อยู่
เร็วเร็ว
เบฟเบฟ
ไอเสือบอกไอเสือบอกไอเสือ
ฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้าหัวหัว
ไอเสือ หัวเซนต้าหัวเซนต้าหัว
ไอเสือบอกไอเสือเฮ้ยไปยืนเอาผ่านฝั่งกูไปยืนเอาผ่านไปยืนเอาผ่าน
ได้
ล่นระยะเรื่อยๆเลย
มันมันย่นไปมันย่นไปเรื่อย
เลยนะไอ้เหี้ยมันไม่ต้อง
ดันหน่อยไฟกลางไฟกลาง
ก็ดันมาอยากดันก็ดันมา
คนในกระเป๋าหมูขวา
งานนี้ไม่เขาก็กูเนี่ยแหละแตก
เอาเอารถม่วงหน่อยเอารถม่วงหน่อยรถม่วงรถม่วง
หน่อยตรงนี้มีใครอยู่วะ
หัวเขียวเพื่อนไปพี่หัวเขียว
ศพไปนี่ต่อศพเดี๋ยวนี้ต่อศพ
โดนซ้ายยิงฟรีมึงโดนซ้ายยิงฟรี
หัวไอ้หัวชมพูซ้ายหน่อยหัวชมพูซ้ายหน่อยหัวชมพูซ้ายหน่อย
เฮ้ยยิงหน่อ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 ย
หัวแดงพี่หัวแดงหัวแดงซ้ายหัวแดงซ้ายจะหมดหัวแดงซ้ายจะหมด
ลั่นพี่แปะลั่นต่อพี่แตะลั่นต่อ กันปืน
กันซ้ายซ้าย
หัวอะไรไม่รู้ว่าจะหล่นแล้ว
เฮ้ยมึงมึงมึงยิงซ้ายหน่อยเดี๋ยวกูเล่นเองยิงซ้ายหน่อยเดี๋ยวกูทำให้ยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยกูมีนาโน
ยิงยิงยิงกูยิงอยู่
แฟชั่นซ้ายหน่อยแฟชั่น
ตัวนี้จะแตกแล้วตัวนี้
ยิงหน่อยไอ้ตรงบ้าน
ไหนไหน
ตายตายตายตัวนี้ตาย
กดขวาให้ได้ป่ะพี่
ตัวนี้ตายนะมาหยิบให้หน่อยดิเฮ้ยมึงมึงมึงมาหยิบให้หน่อยกลางไฟอ่ะตรงกลางเห็นกูป่ะที่กูล้มอยู่อ่ะหยิบให้หน่อย มึงขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบไม้หน่อยขึ้นมาหยิบให้หน่อยหยิบศพดิ เดี๋ยวกูดันให้หยิบศพไป
เรือหลวงนะสองคนหัวทองหัวทองหัวทองยศน
ขวา
หัวทองกลางไฟบ้านมันหน่อย
เลี้ยงหน่อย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 
อย่าให้กลับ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 
ปืนที่อยู่ขวาไกลดันเข้ามาเล่นหน่อยเดี๋ยวขาดคนเล่นตอนนี้เพิ่มตาย
พี่ปั๊บ
เข้ามา
เปลี่ยนมีดได้นะเว้ยมีดแรงมาก
เฮ้ยเลี้ยงซ้ายให้หน่อยดิเลี้ยงซ้ายเอ้ยเลี้ยงกลางให้หน่อยดิตรงกลางอ่ะ
ฝั่งขวามาเติมมาเชื่อมกลางหน่อยโดนจิ้มหลังแล้วปืนปืนโดนจิ้มหลังแล้ว
ปืนไปจังเลย
ได้รู้เลยกดไม่ให้ มาซ้ำ
กูโดนยิงอ่ะเลี้ยงให้หน่อยดิซ้ายมืออ่ะ
อันนึงพี่
ตรงกลางหน่อยเดี๋ยว
แต่โน้ตเลย
เอหัวข่าวนี้
มึงระวังโดนลวงนะไอ้ตรงกลางอ่ะ
ยิงตัวไกลให้พี่นันโน้ตจะหมดแล้ว
เอาผ่านเพื่อนอยู่ข้างในเยอะนะเอาผ่าน
ไม่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มีมีมีดมีมีดอยู่มีมีดจัดให้จัดให้
ไประวังหลังใครวะเนี่ย
กูยิงขา
เพื่อนที่ดันมาเสาดันไปเสาแดงอ่ะกลับมา
โอ้กูตาย เอาดิวัดกันไปเลยเอาดิ ไอ้น้องมันอะเออ เออเอาดิ วัดไก่วีน้ำกลุ่มสวยนะ
ไอ้หมวกไอ้หมวกไอ้หมวกทะลุมาบ้านเรา ต่อไปไป
ทำให้ก็ได้พี่ยิงเลย
ปืนก็ได้นะเอาจริงจะได้จบไวๆ
ไปยิงให้หน่อยไอ้หัวเหลือง
เพิ่มนะนาโนอ่ะ
ตายแล้ว
นี่นะ
อันนี้คือเรากลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
เราเราเตะ เอ็ม เค พรุ่งนี้เลย
เกิดนะเขาเกิดยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังไม่หมดยัง
ให้
แล้วเซตจุ่มมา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 
มา
เยี่ยมอ
โรเบิร์ตชุบเร็วหน่อยเปิดชุบไว้หน่อย
เซตจุ่ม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 
ชุบไว้ชุบไว้ขอชุบไว้ขอ
เขายังไม่หมดเอ้ยเขายังไม่หมด
เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มวยหอได้ปะกูขี้เกียจขี่รถ
รถโลหันสามมีใครบ้าง
ขอบคุณเขาด้วยนะขอบคุณเขาด้วย
ไม่คุยจบไหมเนี่ย
ใครมาโล
ต้องคุยจบด้วยเหรอ
จบคุยจบ